รินเรื่อยเปื่อยสัปดาห์นี้ ดิฉันและธัญญามาพร้อมกับภารกิจในการเลือกซื้อของถวายสังฆทาน โดยธัญญาจะพาพวกเราไปเดินกันที่ร้าน 99 Cents ค่ะ ใครจะเชื่อคะว่าร้านค้าราคาประหยัดแบบนี้ จะเต็มไปด้วยของที่มีคุณภาพ แบบที่ดิฉันเองก็แอบประทับใจอยู่เหมือนกันค่ะ ปิดท้ายคลิปด้วยการขับรถพาทุกคนไปเที่ยววัดลาวในเมืองไวเซเลีย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำบุญด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มวลหมู่วันนี้นะคะ รินเรื่อยเปื่อยกลับมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ เราก็ยังอยู่กันที่ Hanford แคลิฟอร์เนียนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตื่นมาแต่เช้านะคะ
ค่ะ
บนรถ RV รถบ้านของเรานะคะ
เป็นไงฮะ
โอเคอยู่นะ
มีบิ๊กฟุตมาขย่มไหมฮะ
ไม่มีบิ๊กฟุตมาขย่มแต่ว่า
ไม่มีบิ๊กฟุตมาเขย่ารถนะฮะ
ก็วันนี้โครงการของเรานะคะ โครงการรินเรื่อยเปื่อยใช่คือ
คือไปวัด ทำสังฆทานค่ะ
ทำสังฆทานนะคะคุณแล้วก็
พากันทำบุญอีกแล้ว
ก่อนหน้าที่เราจะทำสังฆทานนะคะ แน่นอนเราก็จะต้องไปหาซื้อของ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปถวายพระกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็มีอาจจะต้องมี2 stop นะคะ เพราะว่า stop แรกเนี่ยเราจะไปกันที่ 99 Cent Store นะคะ
โอ
ก็จะไป้ซื้อพวกถังอะไรใหญ่ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าไว้ใส่ของได้เนาะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยไปถึงอีกเมืองนึงนะคะ ที่ใกล้กับวัด ตรงนั้นมันจะมีตลาดที่เป็นเอเชียนะคะ ก็อาจจะไปซื้อของสดของแห้งที่นั่น
อ่าเก๋อยู่ก็คือให้ธัญญาเนี่ยเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ
เพิ่มเติมเข้าไป มี 2 stop ด้วยกัน ค่ะสบายมากค่ะ
พาไปต่างๆนะคะ ก็แต่แน่นอนวันนี้กิจกรรมเราก็คือเป็นกิจกรรมการทำบุญกันนะคะ
ทำบุญค่ะสาธุค่ะอัญชลีวันทาอภิวาทค่ะ
สาธุ <laughs> นะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะกับที่จุดแรกของเราตรงนี้ที่
ค่ะ 99 Cent Store
เย้ไปเลยค่ะ
ร้าน 99 Cent นะคะ ก็เป็นร้านค้าปลีกราคาย่อมเยาที่เปิดบริการมากว่า 30 ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีทั้งหมด 350 สาขาในอเมริกา ราคาของสินค้าก็จะเป็นไปตามชื่อร้านค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในราคา 99 เซนต์หรือประมาณ 30 บาท แต่ถ้าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะมีราคาระบุไว้ โดยจะตกอยู่ที่ราคาประมาณ 2 เหรียญถึง 6 เหรียญอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าราคาถูกกว่าร้านค้าทั่วไปค่ะ
ตรงนี้ก็มีพวกนี้ Tupperware คุณดูสิ
มีแก้ว
แต่ว่าโอเค ถ้าเราไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องคุณภาพมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยก็อย่าไปใส่ของร้อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่ามันก็อาจจะละลายติดมือนะคะ แต่ถ้าเป็นใส่ของเย็นใส่ผลไม้อันเนี้ยโอเค ดิฉันว่า
ฉันว่าอันเนี้ยให้พระได้ พยายามมองอะไรที่เป็นสีส้มไว้เผื่อพระจะใช้ได้
อ๋อเออจริง
แต่อันนี้ต้องปักหลอดยังไงวะเนี่ยไม่รู้
ธัญญาดูจริงจังอยู่คนเดียวค่ะในการ
อ๋อ อันนี้มีไว้ใส่ขนมข้างบน
นี่ไงแล้วก็นี่ไว้ใส่
นี่ใส่ขนมข้างบน
พวก ขนมต่างๆนี่
อ่ะไปต่อค่ะ
มาช้อปปิ้งกันค่ะ
ต่อค่ะ นี่ก็เหมาะกับจะถวายพระนะเป็นแก้ว
เราก็ถวายเป็นแบบว่าอุปกรณ์อย่างนี้ไปก่อนก็ได้เนาะกระทะแบบนี้ก็มีค่ะ
ถวายพระได้นะอุปกรณ์
ธัญญาที่เขาบอกว่า 99 เซนคือแบบอย่างนี้ก็คือ99
มาจิ้มแข่ว
เซนเหรอ
ถ้าไม่มีราคาอย่างอื่นที่แปะไว้มันก็99
จริงเหรอนี่99 เซนจริงๆเหรอ กระทะเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะแล้วเขาก็มีพวกนี้ด้วยค่ะสำหรับถาดเถิดอะไรเงี้ยเนาะไว้สำหรับ
อ๋ออันนั้นเท่าไหร่
ทำลาซงย่างลาซานญ่า
อันนั้นเท่าไหร่ฮะ
หม้อแบบนี้ก็ยังมีเลยเป็นเรื่องเป็นราวมีฝาด้วยจ้า อันนี้699ก็ยังถูกอยู่ดีอะค่ะคุณ
ค่ะ และที่นี่เองนะคะ ก็จะมีพวกในโซนของพวกอาหารแช่แข็ง frozen food ต่างๆ นานา ซึ่งคุณภาพถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ไม่แย่เลย มีให้เลือกมากมาย
มีอันนี้ cheddar slice เป็นวีแกนค่ะ vegan cheese ค่ะคุณขาจัดสิคะรออะไรเหรียญ99 เอง นี่มีทั้งอันนี้เชดเดอร์มีอันนี้ด้วยเฟตต้าด้วย โอ้ยตายแล้วเก๋มากเลยอ่ะ จัดค่ะ โดนค่ะโดน
อันนี้ก็พระได้นะเนี่ยเหลือง
เออจริง อันนี้ได้ work นะ
เหลืองใช่
จริง ๆ แล้วเนี่ยสีเหลืองของพระเลย ฉันเอาด้วย ฉันเลียนแบบ ตอนนี้ได้อะไรมาบ้างแล้วฮะ
ก็เริ่มตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ ดูในตะกร้านี่ของใครของมันเลยนะฮะฉันก็จะเป็นพวกแบบว่าแชมพูล้างมือต่างๆนานา ก็น่าจะเหมาะสำหรับหลวงพี่นะคะ ที่ไปใช้ในวัดได้ค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ
ตรงนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงที่เป็นโซนขายยาค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นลักษณะของเนี่ยค่ะ เป็นยาต่างๆ คุณยาแก้ปวดแก้ปวดนะคะ allergy relief ต่างๆ นี้เราก็ไปถวายให้พระท่านได้ เผื่อว่าท่านแพ้เอากงอากาศ มีการปวดเศียรเวียนเกล้าอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เหมาะมากนะคะ ที่จะไปใส่ในชุดสังฆทานน้อยของเรา
ใช้แล้ว นี่ก็น่าสนใจเนาะไหนๆก็ โควิดเราก็ต้องซื้อ hand sanitizer ฝากหน่อยนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมสังฆทานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมารีวิวกันว่าเราได้อะไรกันบ้างจาก 99 Cent Store
ใช่แล้วค่ะมาดูกันนะคะว่าเมื่อสักครู่ที่เราไปเดินเนี่ยมีอะไรกันบ้างอ่ะเริ่มที่ธัญญาก่อน
ค่ะ เริ่ม ของดิฉันก็ง่ายๆนะคะ ก็อาจจะมีทีนะคะ มีแปรงสีฟัน แล้วก็มีพวกบ้วนปากนะคะ แล้วก็อันนี้แชมพู พยายามเลือกอะไรที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ ของพระแล้วก็
เข้าธีมนิดนึง
ในนั้นมันก็จะมีพวกเยอะแยะเลยยาเยินน้ำยาหยอดตาที่ล้างมือไฮยีนอะไรทั้งหลายแหละ แล้วก็มีน้ำปานะเบาๆนะคะ เป็นแบบว่าอย่างนี้ แม้กระทั่งแก้วดิฉันก็เลือกเป็นสีเหลืองนะคะ จะได้ดูเป็นแบบว่า
ดูดีอันนี้ 2ใบใช่ไหมฮะ
สังฆทานนะคะเป็น 2ใบด้วยนะคะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ของคุณพี่ได้อะไรกันบ้างฮะ
ดิฉันนะคะคุณขาดิฉันก็อย่างอื่นก็แน่นอนได้ยานะคะเพราะว่าเราถวายยากับพระนะคะเราก็จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ
ฮะ ใช่ ไม่เจ็บไม่ป่วยฮะ
แล้วเสร็จแล้วดิฉันก็มีชาคุณค่ะเป็นชา lemongrass เนอะ
โอ
lemongrass lemon ค่ะก็เก๋มากเลยค่ะ
้ ไอโซเดอร์
เป็นตะคงตะไคร้ไม่น่าเชื่อเนอะว่า99 เซนนี่
มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะของนางเด็ดเยอะมาก
ของนางเด็ดจริงๆค่ะ นี่แล้วก็มีแคโมไมล์ด้วยนะคะคุณ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นให้ท่านขบเคี้ยวเล่นๆนะคะส่วนใหญ่ก็พยายามเลือกของที่เราแบบชอบเองอยู่แล้วด้วยเราก็จะได้รู้ว่าคุณภาพดีออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เนี่ยฮะชิน
ใช่ ค่ะ เออ
noodle soup นะคะ
ฮะ
แล้วก็จะมีผ้าอันนี้ก็เป็นผ้าต่างๆด้วยผ้าสีเหลืองนะคะอย่างที่ธัญญาบอกก็คือเรา
อืม นี่ฉันก็มี
เลือกเป็นธีมนิดนึงธีมถวาย้พระค่ะแล้วก็จะมีถุงขยะไว้เก็บสิ่งไม่ดีนะคะเททิ้งไป
ในเหลืองๆไว เออ ฮะ
ทิ้งรักลงแม่น้ำ
อ๋อนี่มีความหมายเหรอเนี่ยฉันเพิ่งรู้
ไม่ได้สิคะ
ต้องเลือกที่มีความหมายเหรอ
<laughs> เนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้ก็เผื่อท่านปากแตกอะไรต่างๆนะคะก็จะได้แบบว่าเวลาเราถวายไปเราก็จะเป็นคนมีมัทุรสวาจา
ฮะเพราะปักจากหน้าหนาว ฮะ
พูดอะไรใครก็เชื่อก็ฟังนี่คิดเอาเองนะอันนี้ก็เป็นขัดเล็กน้อยค่ะเพื่อทำให้เกิดความสะอาดนะคะอะไรที่สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเราก็ขัดออกไปค่ะเสร็จแล้วเราก็ด้วยความที่เราเป็นคนเผ็ดเราก็อยากจะให้ท่านแบบว่าเวลาทานอะไรก็ใส่อะไรเผ็ดๆเข้าไปนะคะ
เออเอาไป แต่แล้วของดิฉันดูเรียบไปเลยค่ะ
มีแอลกอฮอล์ด้วยจ้าสำหรับหน้าโควิดเนาะมันก็ต้องมีบ้างนะคะแล้วก็นอกจากความเผ็ดแล้วเราก็จะเติมความหวานด้วยนะคะเผื่อท่านทานคู่กันกับ
ฮะ
lemongrass เห็นไหมคะอันนี้เป็นแชมพูค่ะแชมพูเด็กๆนะคะมีแป้งมีอะไรก็คือใช้ได้อยู่นะคะคุณ
เอา ค่ะ ครบ ตอนแรกว่าจะไปร้านเอเชียคงไม่ต้องแล้วล่ะเพราะว่าเราก็ครบแล้วเนาะ
ใช่ก็คือ
ค่ะ
คิดว่า one stop เอาอยู่ค่ะ99 เซนต์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะจากตรงนี้
ทั้งแห้งทั้งอะไร ค่ะ ค่ะ ก็พุ่งไปเลยที่ Farmers View นะฮะอยู่ติดกับไวเซเลียค่ะ
พุ่งไป ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ
ที่วัดไทย จ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านในนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมเดินดูบริเวณรอบวัดนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้พวกเราสองคนก็แวบมาอยู่ที่ร้านอาหารเม็กซิกันที่ชื่อว่า Alejandra's ค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งอยู่ใน downtown Visalia นะคะ
เลิศ
เป็นร้านที่ฉันเคยมากินกับสามีอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งเหมือนกัน อร่อยดีค่ะ รสชาติดีเลยทีเดียว และอันนี้สั่งอะไรคะคุณพี่
ดิฉันก็ได้ทำการสั่งนะคะ มี enchilada cheese นะคะ แล้วก็มี vegetarian burrito
สั่งเหมือนกันเลย
นางเป็น combo ก็มาพร้อมถั่วพร้อม
ค่ะ
ข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะสวยงาม
แล้วก็จะมี mango margarita เก๋ๆ
มาก
ไม่มีแอลกอฮอล์เอาเป็นว่าวันนี้
จบทริปยังสวยงาม
สองสาวก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างอยู่
ภารกิจไปวัดไปอะไรทั้งวันเลยนะคะ
เสร็จภารกิจในการไป
ค่ะ
ทำบุญมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาบุญมาฝากด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็จะฝากท้องที่
เอาอาหารไปด้วย
ร้านอาหารเม็กซิกันที่นี่นะคะ
ใช่แล้ว
ปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรินเรื่อยเปื่อยนะคะ ทั้งทาง Thai Taryn ทาง YouTube แล้วก็ Thai Taryn ทาง Facebook ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งด้วยนะคะ
เอาละค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะหิวมากค่ะ
ได้เวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ